สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการอ่า dicut หรือว่าเรียกอีกอย่างภาษาไทยคือตัดต่อนะครับ ในที่นี้เราจะ ทำให้พื้นหลังเหมือนกับสตูดิโอนะครับ เหมือนกับเราถ่ายสตูดิโอนะครับ อันนี้เรามาเริ่มกันเลย วิธีแรกนะครับ เพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ลากไปใส่ตรงนี้นะครับ หรือ กด Ctrl J นะครับ เพื่อสร้าง layer นะครับ เสร็จนะครับ ทำการ select นะครับ คลิกขวาที่ Magic นะครับ คลิกขวาเลือกที่ Quick Select Tool นะครับ ขยายบัตรนะครับ ขยายบัตรโดยการ เลื่อนตรงนี้เลื่อนตรงนี้นะครับ นะครับ เลื่อนเอา หรือว่า คีย์ลัดก็คือบอยไม้ลอลิงนะครับ ลอลิงจะเป็นบวกนะครับ บอยไม้จะลบนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็ซูมเข้าไปครับ เอาตามต้องการเลยครับ ในที่นี้ผมจะยังไม่เก็บรายละเอียดนะครับ จะทำการ select ไปก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลย จนได้ครบทั้ง อ่า ได้ครบทั้งทั้งสองคนนะครับ เอาให้เป็นองค์ประกอบหลักๆนะครับ ทำการเก็บองค์ประกอบ เก็บให้หมดนะครับ เก็บรายละเอียดนิดนึง ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมจะมาตามเก็บรายละเอียดละ ว่ามีส่วนไหนเกินส่วนไหนขาดบ้างนะครับ แล้วทีนี้ ลบปัดครับ ลบลบหน่อยลบหน่อยอ่าให้พอดีนะครับ กด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วกด คลิกนะครับ ลบ ตรงที่เราการออกนะครับ อ่าถ้าเราปล่อย Alternate มันจะเป็นบวกนะครับ ทีนี้เราก็ ตามเก็บรายละเอียดนะครับ ทั้งหมดนะครับ ซูมเข้าไปดู อ่าโอเค เก็บนะครับ นิดนึง อ่าโอเค ครับตามเก็บนะครับ เก็บทั้งหมด ชื่อ ยิ่งเราเก็บละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ การ dicut ของเราก็จะยิ่งสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ ในที่นี้ผมจะทำแบบคร่าวๆไม่ไม่ละเอียดมากนะครับ ก็จะตามเก็บ แบบ คร่าวๆนะครับโอเค ทีนี้ ก็ตรงนี้นะครับ ชื่อ คีย์ลัดนะครับ Alternate ค้างนะครับ ผมย้ำอีกทีเผื่อคนลืมนะครับ โอเคครับ ลบครับ รองเท้า นิดนึง โอเค นี้ ข้างในนี้ ซูมเข้าไป นิดนึง ไม่เป็นไรครับ ไม่มากไม่มาย โอเคครับ ไปมาดู อ่า นี่อีกหนึ่งจุด เก็บให้หมดนะครับ นิดนึง เพื่อความ smooth โอเค อันนี้ ซูมออกมาดูกัน อ่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ลงอีก โอเคครับ ตอนนี้เก็บหมดแล้วนะครับ อ่า วิธีแรก คือ คลิกที่เมาส์นะครับ นี่นะครับ move to นะครับ อ่า เลือก อ่า layer ตัวนี้นะครับ มันจะค้างอยู่แล้วนะครับ ตอนเราสร้างมา อ่า คลิกที่นี่เลยครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ add layer mask ตัวนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วมีวงกลมขาวๆตรงกลางนะครับ อ่า คลิกเลยครับหนึ่งที่ ชึบ อ่า ทีนี้ พอเราปิดพื้นหลัง อ่า ที่เป็น background นะครับ พอเราปิดปั๊บ อ่า เราจะได้แบบเป็น อ่า แบบ แบบเป็นคนนะครับ แต่ว่าไม่มีพื้นหลังนะครับ อ่า ลองปิดเปิดดูนะครับ อ่า ทีนี้เราจะสร้างพื้นหลังนะครับ อ่า คลิกที่ background นะครับ คลิกอันนี้หนึ่ง อ่า คลิกที่ add layer นะครับ create เอ่อ create new layer หนึ่งนะครับ create ไป อ่า อันนี้ เราจะทำให้พื้นหลังมันเป็นแบบ ตรงกลางสว่างแล้วออกไปเทานะครับ เราก็เลือกที่ gradient tool นะครับ เลือกที่ Radiant นะครับ Radiant Gradient นะครับ เราก็เลือกสีนะครับ สองสีครับ แต่มันคลิกเข้าไป เลือกสองสีครับ สีขาว อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นสีเทา เทาอ่อนๆนะครับ โอเค แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ คลิกตรงกลางนะครับ ลากมาที่มุมนะครับ อ่า ได้ละ เป็นสีขาวนะครับ ทีนี้ มันจะดูแบบสว่างสว่างไป มันเหมือนกับมันไม่ มันไม่ smooth นะครับ เราก็ ทำการลดค่า opacity มันนะครับ ก็คือความจางนะครับ อ่า ดูนะครับ ทำการลดค่า opacity มันนะครับ โอ โอเคครับ แค่นี้ก็ จะดูแบบ ไม่โอเวอร์มาก ไม่ดูแบบ อ่า ยังไงอะจะบอกไงดี คือมันไม่ดูแบบ ไม่ดูแบบเหมือนมันไม่เข้ากันอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็ลด อ่า ลดเอา ลดความสว่างมันเอา เพิ่มไปนะครับ โอเค นิดนึง แค่นี้ก็พอได้แล้วครับ เป็นการ dicut พื้นหลังนะครับ ถ้าเราปิดออกปั๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี้มันยังสว่างสว่างอยู่ เราก็ลดมันอีก นะครับ Image นะครับ Adjustment นะครับ Curve นะครับ ลบมันอีก ลดมันอีก โอเค อืม โอเคนะครับ อันนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราได้พื้นหลังมาแล้ว ในที่นี้ เราจะทำไงดี ไอ้พื้นหลังเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นรอยเป็นรอยนิดๆ เบลอมันทิ้งไปเลยนะครับ สร้างสร้าง layer นะครับ แบบอ่าสร้าง layer แบบนี้นะครับ ดึงมาใส่ แล้วก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ ไปที่ blur นะครับ ไปที่ Gaussian Blur นะครับ เลือกไปเลยนะครับ สังเกต สังเกตมันจะหายนะครับ สักสามสิบเก้า พอ โอเคนะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ลด opacity มันลงอีก โอเค เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า basic basic นะครับ แบบง่ายๆ อ่า โอเค เสร็จละ นี้รวม layer ไป ชึบ เสร็จ เสร็จแล้ว พื้นหลังแบบสตูดิโอนะครับ นี้เราก็ตามเก็บให้เขาหน่อย Create Layer นะครับ Ctrl J นะครับ Create Layer เลือกที่ Spot นะครับ Healing นะครับ ตามเก็บให้หน่อย ตามเก็บ เก็บนะครับ โอเค อืม โอเค เก็บไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้โปรแกรมแบบสำเร็จรูปไปเลย Portrait ไปเลยนะครับ เพื่อให้หน้าเนียนแบบไม่ต้องขัดต้องถูนะครับ ง่ายๆไปเลย ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมก็ลองไปหาโหลดเอาได้นะครับ โอเค เรียบร้อย ดูสวยขึ้นมาทันตานะครับ นี่ผมก็เสริมอะไรนิดหน่อยแล้วกัน ดูจากสี สีผิวแล้วจะดูออกเหลืองไปนิดนึง อ่า เอาจางกว่านี้สักหน่อยนึง โอเค ให้ดูเข้ากับพื้นหลังหน่อย นิดนึงนิดนึง กลับมานิดนึง สักสิบแล้วกัน ลบสิบ โอเค โอเคนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ รวม layer ครับ ทำการ save ถือว่า เป็นการเสร็จวิธีการตัดพื้นหลังนะครับ แล้วก็แทนที่ด้วย gradient นะครับ สตูดิโอของเราเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็มีแค่นี้ สวัสดีครับ